ウィスキーは好きですかウィスキーは好きですかウィスキーは好きですかチャブラウマイ何を飲みますか何を飲みますか何を飲みますかどのあれめは今日は2日4位ですらいです。 เขียววะฟุซึกะโยอิเดะสไรเดะเคียววะฟุซึกะโยอิเดะสไรเดะวันนี้ยังเมาค้างรู้สึกไม่สบายโชจูวะโนเมมาสึกะโชจูวะโนเมมาสึกะโชจูวะโนเมมาสึกะ,มมก,ะกินเหล้าขาวเป็นไหมทาบะโกวะซูยิมาสึกะ ท่าบ้าก็ว่าซูอิมัสก้าท่าบ้าก็ว่าซูอิมัสก้าสบุรีไหมให้ซาลาโวกระซายให้ซาลาโวกระซายให้ซาลาโวกระซายขอที่เขียวบุรีทิชวะอริมัสก้าทิชวะอริมัสก้าทิชวะ ありますがみてちゅうまいコンタクトレンスはどこでかいますかコンタクトレンスはどこでかいますかコンタクトレンスはどこでかいますかコンタクトレンスでいンンスないタイのテレビ番組を見たいですタイのテレビ番組を見たいです มีใต้เด็ดไทยหน่อเทเลบีบังก็มีโบมีใต้เด็ดอยากดูรายการทีวีไทยไทยหน่อซีดีโอขายไต้เด็ดไทยหน่อซีดีโอขายไต้เด็ดไทยหน่อซีดีโอขายไต้เด็ดต้องการซื้อซีดีของไทยโตเกียวどこで買いますかโต านาฬิกาどこで買いますかจะซื้อนาฬิกาได้ที่ไหนドど来やはどこで売っていますかドど来やはどこで売っていますかドど来やはどこで売っていますかเครื่องเป่าผมขายที่ไหน